รอรอเด้อ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิมาตัดผมให้
สบายดี
บ่าวโย
ลองสร้างก่อนทุกคน ลองสร้างหน่อย
เอาแบบใดก่อนนะ
ตัดเปิดคางแล้วเปิดคางธรรมดาเออ
เปิดข้างเนาะ เปิดข้างแล้วอีสิเปิดช่างเลยเด้อ
เออเฮ็ดดีๆได้เฮ็ดบ่ดีเปิดสร้างนะ
เอาตรงเดินมาแต่บ้านพี่น้องเลย
อืม
พอดีสิตัดเปิดข้างให้บ่าวโยเนาะ
จัดไป
เอาแบบรอๆเนาะ
เอ้ย บ่ส่งผู้สาวยิงแม่ได้
จังไงเอาแบบ เมื่อห้องเดี๋ยวแฟนเอาโอ้
เออ
แต่คือรอเฮ้ย มื้อนี้ว่าได้ออกไปไสคือเก่าพี่น้อง
อืม อยู่ไฮ่อยู่นะคือเก่า
ดูหน้าคือเก่า ล่มอีกแล้วเนาะ
ลมกันยังแห้งคือเก่า
แห้งคือเก่า ดีอันนี้มันปักหัวแล้วครับ
ปัก
ปักอยู่บ่
อืมป้ายมันแหลม
อืม
ไปอยากตัดผมก็ติดต่อหาบ่าวน้อยเนาะมีบริการเคลื่อนที่ แต่ว่าไล่ค่าน้ำมันต่างได้แหละ
ตัดผมเคลื่อนที่แล้วนี่
เออ ไก่อบเฟืองอันนี้บ่เกิดจักเทื่อเนาะ
เออ ข้อยอยากเฮ็ดไก่อบเฟืองอยู่มันบ่
ว่าสิพากันเฮ็ดไก่อบเฟืองไก่อบเฟืองนี่มื้อใดก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ไก่ก็ อยู่ในคอก <laughs> อยากขอไอ้ดอนอยู่ขอซื้อเอานั้น
ซื้อเอานำเราเนาะ มันหายากไก่บ่อนอื่นเขาก็ขายแพงหลาย ซื้อเอาไก่ไอ้ดอนนี่โลด
ไอ้ดอนไก่ตีแล้วเราก็ขายแพงเดียวบาท
ไก่ตีเนาะ ไก่ลาดก็ไข่แน่ เราก็บ่เลี้ยงไก่ลาดไว้ขายเนี่ยเนาะ
ขายทั้งดาดทั้งตีนะเดี๋ยวนี้ หากินก็ได้ ไปขายปิดไก่ตีก็ได้
ตัวใดตีบ่เก่งขายต้มกิน ไอ้เพิงมาตัดบ่ไอ้เพิง
เราบ่กล้าตัดดอก
ญาตินี่สั่ง
ย้าน
สร้างประสบการณ์หลายกว่าสิบปีนี่
เฮ็ดไปทั่วทีปบ่เนาะ <laughs> ร้านก็ว่าเจ๊งเนี่ยเนาะ
เขตนอกๆนี่ยากๆแน่เปิดร้านตัดผมก็ได้
อืม
มันบ่คือในเมือง
บ่คือในเมือง
ในเมืองคนมันหลาย
ใช้เบิ่งมันเสื่อม บ่ได้ให้มันซื้อจ้ามาเนาะ
มันซื้อมาอยู่ติ
ซื้อมาอยู่บ่เออซื้อมาอยู่เนาะ ผมจำมันต้อง ใส่ตามมันเด้อ
สิเบิดเอามันผมมันเส้นใหญ่
อืม ผมหนาครับ มาทุกคน แล้วแหละเนาะ
จะได้คักบ่
คักบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้เห็นเลยนี่เพราะว่าบ่ทันได้แย่งแวนหยังเลยนะแบบ
เออทางนี้เพิ่นสิเอาไปเจียนเองเนาะเพิ่นก็เป็นสร้างคือกันบ่น้อยเห็น
เออ ถ้าสิเจียนเอง
เจียนบ่ค่อย
เพราะว่าเพิ่นว่าย้านมันบาด
บ่ค่อยเป็นปานใดนะย้านมันปาด
ก็เลยว่าให้เพิ่นเจียนแต่มือหลัง
ประมาณนี้เนาะทุกคนทั้งเทิงกับปลาเนาะ
แม่น
เทิงปลาเลยซะ
เบิ่งปะ ยาวกว่านี้จังสิตัด
อ่ะ
คักอยู่บ่ทุกคนงามบ่บ่น้อยตัด
คักอยู่บ่พี่น้อง จักส่งหยัง <laughs> ตัดไปตามอันมีตามเกิดเนาะพี่น้องนี่แหละ
ตัดตามทรงหัวเนาะ
แล้วแล้วแหละ ลองไปยังแบนเบิ่ง
โอเค
ผ่านอยู่ว่าพี่น้อง
ช่วงเปิดขางเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้เปิดซากหรือบ่
<laughs> ไปเลย <laughs> คือสิเมื่อยแห้งเนาะ คนขามร้ายบ่มื้อนี้
ปวดปวดหัวเข่า
ปวดหัวเข่า
ปวดหัวเข่า
เจ้าก็เก่งเนาะแล่นเหือ สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ บ่ได้มาบ้านเนาะ เนื่องจากว่าเฮาสิ มาเด่นกับน้องมิมี เข้ามาบ้านก็พี่น้องเลย อยู่หน้าก็บ่ทันมีคอนเทนต์เนาะว่าสิเฮ็ดไก่อบเฟืองก็ ยังทันได้เฮ็ดอยู่พี่น้องเลย มื้อนี้กำลังสิข้ามเรือเมื่อบ้านเนาะ ซื้อของ นี่ได้ของไปฝาก หลานเนาะทุกคน ซื้อของไปฝากน้องมิมี แล้วก็สายป่านเนี่ยเนาะ พอดีว่า คิดฮอดเนาะเห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ยน้องมิมีไป ไปอยู่ไทยกันหลายเดือนเติมเนาะ แต่เดี๋ยวนี้หัน ใหญ่พวกเป็นตาหักพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าเออ เดี๋ยวซื้อนม กับแพมเพิร์สไปฝากก่อน พอได้ไปอันยิกแก้มน้องมิมีก่อนพี่น้องเอ้ย พา เอฟ ซี ไปเบิ่ง ลูกสาวบ๊อบบี้ กำลังมาแต่ไทย มาเกี่ยวเขา ได้ยินข่าวว่าคือสิมาอยู่บ้านเลิกแล้วบ่บ่ฮู้คือกัน พอดีสิพาพี่น้องไป น้องมิมีก่อนเนาะ เป็นตาหักแห้งพี่น้องกำลังเป็นตาแพง กำลังขามนะ เอาไปเอารถขามเนาะเพราะว่ามื้อแลงกันน่าจะ ออกไปนอนหน้าคือเก่า แม่มึงรถเห็นไหมเด้อ นี่พี่น้อง บรรยากาศช่วงแลงเนาะ รถก็ขามดีขนาด ได้จักแสนในมื้อนี้
โอ้ยแม่
โอ้
นะ
เป็นหลายแต่เดี๋ยวกักขากลับเด้อ
เออ เออ
ไปพี่น้อง อึบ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  อากาศกะมื้อนี้ เสียงแดงๆกัน เย็นหน่อยหนึ่งนะทุกคน เอ้า อ๋อนึกว่าลืม ปีโป้ มาบ้านก่อนพี่น้องเห็นนั่น ถ่ายบรรยากาศอยู่บ้านให้เบิ่งก่อนพี่น้อง เพราะว่าอยู่แต่หน้าลาย เอฟ ซี คือสิ บ่เคยเห็นเนาะ นี่แหละหมู่บ้านบ่ได้เนาะ ทางคอนกรีต ถือว่าน่าอยู่อยู่พี่น้องเอ้ย ดีแต่ ดีแต่ขามน้ำ อันนี้เพื่อนสาวตีบเนาะ ตีบไปไส โอ้โห มาแต่คอนโดเลยบ่ได้ออกไปไสหรอ มีบ่ไก่ฮะสิซื้อน้ำ ไปเฮ็ดไก่อบเฟืองที่จังมืออยู่บ่อยู่น่ะ แม่นบ่เกี่ยวแล้วบ่ ตู้ หัวหน่อยนี่เฮ็ดจังเฮ้ยฮะ <laughs> ตัวไรเข่าเหรอ ได้สี่สิบแปดสอบ <laughs> นายดอน รูปมันติ เข่าเอออันนั้นใช้พุ้ยบ่ทุกสอบปุ๊ มาพี่น้องนี่นี่อยู่บ้าน สี่สิบแปด ปุ๋ยเบิดหกสอบ มาหอดแล้วหอดเอื้อนนะพี่น้อง ฮะ ใครอยู่เพื่อนเนี่ยอีหน่อยท่านมา ใช่อีบาน
ปาน ปาน ปาน
มาเอาขนมมา
ใช่เลย ปานมันอยู่
ใช่ปานอยู่พี่บ่ มาพี่น้องมาหอดเด้อพี่น้องเอ้ย หอดบ้านเดี๋ยวไปเบิ่ง
ใจละโอดมาโอดอีก
มีมีเดี๋ยวไปใส่
นี่มีให้แม่มาเอาจังซัก
แม่มาเอาจังเสา
ใช้ใช้ปาน
<laughs>
อันนี้มี
มาพี่น้องตอนนี้ น้องมีมีมาแล้วโอ้ยคือมันหนาหยุ่งแต่ไกลแถววะ
ทางเรื่องมันสิหาย
ไม่อยากอยู่ <laughs> ไกลนะ
สบายดีปะลูก เอาเอา
เออมาจะใส่นี่
สบายดีเบิ้ง
ไปนั่งก็
ฮะสบายดีเบิ้ง สบายดีป่ะดุ้งเด้อ
สบายดีเบิ้งสบายดีเบิ้ง
พี่มาพี่มา
แน่แข็งแข็งเลยหน่อย
ปานปานอย่าบังกล้องเออเออนั่งข้างๆนั่งข้างๆซะ
เออน้อง มา
มึงดูสบายดีครับ
มากับพ่อมา
มากับพ่อมาบัด
แน่ แข็งเป็นแข็ง
แม่ถือให้เนี่ย
นี้มาพี่มา
โอ๊ยมาสิลูก
มามาใครอยากได้ขนมมานั่งโหลดมา
มาบอกมาแม่พี่
ไปน้องอ้นไปน้องอ้น
นั่งเผากล่องมา
เอาหน่อย
เอากันนั่งด้วยกันเนาะ
เออเออ
โอ้ยยังออกเถอะ
โดดก็ออกเลยนะ
มาพี่น้องตอนนี้มาหอดเลย
สมศักดิ์มาพี่อินดี้สมศักดิ์อย่าสิตีมันลูก
นี่ไปได้จากเดือน
สมศักดิ์มาพี่อินดี้อินดี้มาพี่
หกเดือนหาหก
อะไรกันเลย
ให้บอกว่า
เดือน
หาหกเดือน
อืม โอ้
บ๊อบ
มันจะหักแต่ว่า
บ๊อบ
อืม
บ๊อบ บ๊อบ
นางน้องอ้นนางอ้องลูก
พี่น้องเอ้ยมาอุเบิ้งบัตรหนึ่งมันหายไปจากเนาะ
ให้บอกเอาขอ
อืม
หายไปจากหายไปจาก โอ้ยโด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 ยแข็งแข็งแข็ง อย่าให้อย่าให้อย่าให้ หน้าบ้าวกับบักโลโล เออ
เอาโอ้
มาอยู่กับไผ่เลยเอออยู่กับไผ่เลยวะ
เนี่ยหายนะนะแล้วได้น้อยแล้ว
อยู่ผมกระสอนเนี่ย
อืม
ได้อยู่วะ
บ่เคยนะ
เคยไหนยัง
พี่น้องเอ้ยนี่เด้ บับบีมาอะไรจักมือก็
ปลา ได้
ห่อจักมือ
สาม
สามมือหนึ่ง
สองมื้อนี้เลยเนาะ
อืม
สามมื้อหรือสอง
มื้อนี้ซื้อนมมาฝาก
มื้อที่สอง
เนาะ
มิมี่เนาะพี่น้องเอ้ย
ปลาขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> ระวังหน่อย
<laughs> มันกินนมอะไรอย่างไอคิวต่อเนาะ
เออเอียงนี่
เบอร์หนึ่ง
เออ
ถึกเด้อ
เออ
แม่นเด้อเนาะ
อืมแม่นจะบ่
กับแพมเพิร์ส
ใช่ก็
อันหนึ่ง <laughs>
อินดี้
เออหาเลย
เขา เขาเขาใจนะว่า
ถ้าคันสมมุติว่านมอันนี้นี่อันหนึ่งมันกินได้จักมื้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สามมื้อ
สามมื้อ
สามสี่มื้อ
อะไรนี่
สามสี่มื้อนี่แหละ
เบิ่ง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  เออเด็กหน่อยนี่กินเปลืองเลยดีเนาะ
บ่ยัดใส่ได้เด้ตะกี้
แน่นอน
อืม อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
โอเคพี่น้องนม ไอคิว มาฝากร้านเนาะ
ขอบใจลุงน้อยเด้อพี่น้อง
อยากอู้อยู่แต่ว่าอันนี้ ให้ดีขนาด
ขอบใจลุงน้อยที่ซื้อแพมเพิร์สจากการนมมาให้มิมี่พี่น้องเอ้ย
ดุ้งบ่เอิ้นดุ้งบ่เอิ้น
ได้แล้วผม
ดู
เอิ้นโอ้ยอีดีเอ้ยยังออกไหม
เห็นดู
เราไม่ไม่อ่อนแล้วน้องหน่อย
บ่ให้อุพี่น้องเอ้ยมิมี่บ่ให้ผู้ใดอุ
บ่ให้ไผอุ้มเลยเนาะ
ให้โดยได้นี่ก็ให้อุ
กำลังไหลจักเดือนนี่
เจ็ดเดือนกว่าๆแล้ว
เจ็ดเดือนกว่าๆมึงเว้นนี่ไปใช้
นี่ไม่แต่สอบ เมื่อนะเมื่อนะมันหายก็ได้เข้ามาคืน
บอกมันน่ะ
เด้
อยู่กับไผเลย
เด้
นี่พี่น้องมาพี่เอาของ
ไม่แต่อยากไป
สายปาน สายปานกับน้องโอดมามาแบ่งกัน
จะมาแต่ใช้ก็บ่เห็น้
เย
อยู่
ทงจักบาท
สองแสนเก้าพัน
มันแพง
ท่านอยู่ที่คุณถืออยู่ปะ
ห้าร้อยกว่าบาทอยู่
หาร้อยกว่า ตัวไรทงใหญ่วะหรือทงสำนี้ตัวนี้มันประมาณสามร้อย
สามร้อย
ตีเป็นเงินไทย
โอ้ อืม
จักแรกก็มันมีเป็นแพ็คบ่เคยบ่เคยอันซื้อเฮือน
มันมีคู่กัน ตัวมีกล่องหนึ่งมันมีคู่กันมีสองถุงก็มี
อ๋อ
อืมมีถุงหนึ่งก็มี
แบ่งขนมให้น้องอ้นก่อนจักสิซื้ออิหยังอยากมาอุ้มไม่มีนะมื้อนี้
มันบ่ให้อุ
แต่บ่ให้อุ้มแล้ว
ใจหลายๆเด้อลุงเด้อ
แสนเป็นตาหักเนาะ หยังมา
มันอยาก น่ะคือน้ำลายไอ้ผู้
กินบ่นมเลย
เออเอาดองให้มันจับเบิ่ง
กินบ่นม
จับเด่นหัน
มาไหน
หือ
น้องมีมีเอิ้นจะว่าลุงไหนบ่
แม่น
รักเกิดรักเกิด
อินดี้ก็พออินดี้เว้ย
กำลังแน่มึงเนี่ยน้อยๆแน่จ้ะ
เป็นตัวที่ก่อน
อืม แบ่งขนมอดเนาะ
หากใจก็อยากอยู่นี่เห็นบ่
บ่อยากว่าขนมฮะ
ลุงชุกกับลุงหน่อย
ฮะ จะแบ่งขนมให้น้องอด
มีมีเออ
โอ้
ก่อนพี่น้อง
เออ
ยบ่เอาดอกพี่ปุ๊บ่อดมันมีนะ
นี่เหรอบ่
อืม
เอาแต่ขนมซะ เอาน้องอดเอา
อืม
สบายดีป่ะลุงเบิ่งคนสองฮะ
พี่บ่ลูก
โอ้โห
ปาน
ปานสบายดีเบิ่ง
สบายดีป่ะลูก
เออยิ้มในตี้พระเชษหน้างงๆ เอา
ใช้สปานหยิบงามอยู่อะ
ถูถูเบิ่งถูเอาหนุ่ม
เอานมไหมลูก
หนุ่มกระเป๋า
ขอบใจ
เออ เป็นของอดเด้อเอาถู
ขอบใจบ่
โอ้เก่งแท้ว่ะ
เออ
<laughs>
อุ้ม
เออ
โอ้เบิ่ง
เออเนี่ยหนาก่อน
มาเบิ่งให้เช้าเช้าจะเอาให้แม่แม่
จ้า
เอาเอาลองเอาให้เบิ่งมันสิเอาน้ำเจ้าอยู่บ่
เอาปะ อ่ะ เอา เออ
อะไร
มากับพ่อมาเอาเอาเอามิมี มิมี
บ่เอา
บ่บาดอยู่ผมมันอยู่กับไผอยู่กับเจ้าคือเก่า
อืมอยู่กับข่อยกับอีแม่
อยู่กับไผเนี่ยมันอยู่มันมักอยู่
อีพ่ออยู่เบิดกูโคตรอยู่พุ่น
เออ
หันเอาธงขนมตกธง มันให้มันเด็ด
นี่นี่บ่
เออเดี๋ยวอุ้มอยากอุ้มมันก็ลองอุ้มเบิ่ง
ดอกมึง
ห่าน
เฮ้ เฮ้เฮ้ ไปของเรา อืม
เออบ่หายเลย
เอ้ยกะตาหักดี
ลุงไหมหาขนมเด็กว่าหาย
อืม
ว่าไงนะบัดนี้ อืม
สงสัยสิเห็นแกกินเนาะอีนี่เนาะ
อืม เธออ้วนนะเด้เนาะ อ้วนนี่ก็เป็นตาหัก
ไอ้ขนมอะไร
นะ
แซ่บบ่
มีมีเป็นนางเสียอ้วนอะไรยัง
จะมาแต่บ้านบ้านไอ้ดอนเนาะไปอยู่แต่พุ่นเนาะ
อืมอยู่บนเลยแล้วบัด บ่ <laughs> ขี้คร้านเข้ามาอยู่บ้านนั่น
ยากเนาะ
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังคร้านข้ามน้ำ
เดี๋ยวว่ามันเกี่ยวข้าวสุกเต็มถุง
ขี้เกียจแล้วอะ
สุกอยู่ไส ข้าวก็บ่สุกซ้ำพี่น้องเอ้ย
ขี้เกียจอะค่ะ
เบิ่งเอื้อยแกให้
ไป น้องวาน อืม
เอาโอน
อืม อืม แน่บ่ให้เด้อเฮ้ยบาดนี้แน่
ต้องเอาแนวอยู่อะเด้อพี่น้องเอ้ยจังสิไปนำ
เออ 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 เอาเอาเอา
จังนั้นก็เริ่มสิ้นเพราะว่าอยู่พุ่นอยู่แต่น้ำข่อยก็อีแม่
อ่าโอ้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 ยให้แล้วให้แล้ว
แนมนำหมา
เอ้ย เอาอยู่
เอาอยู่กัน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 นะ เออ
อย่า
เฮ้ ยอินดี้ก็พออินดี้ อืม บ๊อบบ๊อบ
โนเห็นดอก
เอิ้นบ๊อบบ่นี่ เอิ้นแม่บ๊อบ โอ้โหเออเออเออ เออ วาย
จากที่ได้เนาะดูไปเนาะ
วาย
จังนั้นก็ติดได้นะจังนั้นก็อยู่นำได้ตลอดอะอยู่พุ่นพ่อใหญ่กับนานิวัฒน์ก็อยู่เบิด
มีแกะมีแกะอืมอืม เออ ตาก็ยังอยากอันนี้อยู่เนาะ
อยากตั้ม
ที่ข้ามเลยได้แม่
ขางหนึ่ง
ตาตามครั้งหนึ่งเนาะ
ตะขางเจ็บคนใดน้อยๆ
อืม มันบ่ได้มีขี้ตาอิหยังบ่ยามเช้า
นี่
ข้างนี้นะ
นี่ขางนี้ได้กลัวขางกลัว
เบิ่งศพพู้นนะพี่น้องเอ้ยเอามาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งแหม เบิ่งมีใกล้ๆเบิ่ง
ดูคือมี
ไม่เป็นไร
เอ อ เบิ่งนะความเป็นตาฮักเอ้า เอ้า ดู
กินเขาเลยนะ
ครับได้
มันกินข้าวแล้ว
อืม
ข้าวอิหยังข้าว
สิไปแล้ว
อยู่แดง
อืม
<laughs> บ๊อบอีกแล้วเอิ้นบ๊อบอีกแล้ว บ๊อบ เอิ้นเบิ่ง แม่บ๊อบแม่บ๊อบ
โอ้ย
เอ้
มันซุกอุมันบ้านเนี่ย
คนตามันงามเนาะ
ยังหายได้แน่
ให้บ่
หายแล้วก็หนีสิบ่หายแล้วมีของ น่า
กำลังแขวอันนั้นป่งเนาะแขวลุ่ม
ทั้งเรื่องกระโปรง
สองเล็บนี่เด้
เรื่องกระซองดุมกระซอง
อืมอืม อืมอืมไปไปหาแม่ไป
มา
ไปไปไป
อ่าเอาให้ให้เอื้อยสายปาน
เออหั่นล่ะอยู่กับแม่ยังสิให้เด้อเด้อ สัตว์มันขาวเนาะ ขาวดี
เอา
มันมาอยู่บ้านนี่สิ ขาวอยู่นี่ถ้าอยู่
แต่กินบวัดได้มี
อืม
ไทยขาวขนาด
มี
บ่มันขาวน้ำหนาม
นี้ แม่นบ่
บานนี่ตอนไปไหน
<laughs>
ที่ทำแต่บาน
ปานมันแนวนี้แหละแหละซ้ำนี่แหละเนาะปาน
ขอบใจลูกน้อยได้ๆเด้อพี่น้องก็ซื้อแพนเพิร์ส
เออ
เอาแพนเพิร์สกับนุ่มให้หลาน
บาย
เป็นดุไหนถึงมันได้สิเอามีอาบา
เออ จักหน่อยจักหน่อย เอา ไปพี่น้องเอ้ยนี่แหละได้มาอุ้ม
ไม่มี
น้องมิมี่ได้เห็นแต่ในคลิปก็ว่าเป็นตาแพงดีเป็นแต่อยากอุ้มเฮ้ย
จะก็เบิ่งชอบคลิปค่ะ
เบิ่งเออ
เบิ่งนิดนึงเนาะ
อืม ง่ายง่ายง่ายเกี่ยม
เอาเดี๋ยวหอดหนามันบ่จ้าคุณยาย
โอ้ย มาเท เอา อืมอืม อืม ตุ๊กตาเนี่ยเฮ้ย หืมเงียบมั้ง บ๊ายบายลูกมั้ง
บ๊ายบายเบิ่งบ๊ายบายลุงน้อยเบิ่ง
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบา ย
แค่มาเห็นนะพี่น้องมาอยู่ <coughs> โดนบ่บานเนี่ย
มันแกให้ก็เป็น เด้อเด้อเห็นไหมตัว
มาอยู่เลย
มาบ้านเด้อแดวพี่น้องเอ้ย
มาอยู่ถ่ายคลิปอยู่บ้านซะเนาะ
อืม จับมาให้เช้าในปานเก็บอันไหนไหมอันนั้นเนี่ยอันหนึ่ง
นี่แหละพี่น้องเลย ไปไทยสี่หาเดือน
อันนี้ดิ เออขอบใจได้หลายเด้อลุงเด้อโอ้ยเอาแบบแห้งๆน้ำเลือดน้ำเลือด
มาเป็นยางมาเป็นยางเดี๋ยวแล้วเงินเดือนออกใหม่ แล้วสิจัดกล้องใหญ่กูนี่
โอ้ แสดงว่า
<laughs> ตอนนี้ซอฟซอฟ
กินได้ละเด้อหากินเด้อไม่มีเด้อ
ลูกก็ดิ ลูกกับว่าสั้นมีนะลูก
ลูกหลายอยู่หรอกสนุกอิ่มอยู่หรอกนั่นแหละเนาะ
เออ ไปทุกคน ยังไงก็ได้อุ้ม น้องมิมี่แล้วพี่น้องเอ้ย คันเขียวแต่หึงเลย
อืม
ลูกมาพี่บ่ายเดี๋ยว โอ้ยจอยก็กำลังมาพอดีมาวันนี้
เอาป่ามา
บาสิไปอันนั้น
ลุงมันมีป่า
อย่าหาป่ามาให้ร้านก่อนจักบาทมีแต่ร้าน
มันจะลุงมีป่า
เออ ไอ้จอยมาแต่ไส
มาตนา
เอ้ยจะมาแต่หน้าเนาะ
ไปเกี่ยวเขามาตนา
พวกไอ้รุ่นอยู่นอกเนาะค่อยเห็นนะป่ะ
บอกเขาเขามาก่อนคอยคอยอันนี้เขามาน้ำลังเออปอก ไหนนะเขา
สายาใหม่แล้วเนี่ย
ลูกมันมีป่าเนาะไม่มีเนาะ
สะ ครูจอยเด็กเลี้ยงงัว <laughs> อยู่แต่หน้า
โอ้ยมือแข็ง
เสียปล่อยแล้วว่างัวปล่อยแล้วเนาะจังหน่อยเนาะ
ป่ามาให้ร้านแน่
เนี่ย เออขันเอิญได้น้อยเอิญดุมาไหม
อืม
กันอีไม่มีเอิญดุ
อืม เออหมักอันนี่ค่ะ
เอิญเน้นอันเอิญ
เดี๋ยวบ้า
นะว่าหนูแม่
เป็นระเบา
เอิญอันหันเนาะว่าเอิญอ้นกันนะว่า
เออมิวกันนะว่า
เออมีกันนะว่า
วายวายวา
น้อยๆเป็นลูกนะต่อไปน้อยๆเป็นพ่อเฒ่าได้หรืออีมีเอาผัว
ย แม่นบ่ โอ้ยคาถาลุงเอาก่อนซะเนาะ ถาลุงเอาก่อนเนาะ
ถามมีป่าก้อน
เออมีปากก็ช้า
จากเอิญพ่อเฒ่าเอิญแม่เฒ่า
วายวาย
เอาเอาผีขนมมันโตผีผีเอา เอาเร็ว
นี่แต่หาหลายสิอยากให้
โมเมนต์สิเอาความดุมาดู
ตบเอาสำล้อมีมีนี่
อืม
ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่ได้ก็สิ กลับคอนโดคือเก่าเนาะ
เราไปตะมวนเนาะทุ่มจ้ะนะ
เออ
ครับมานี่ตะมวนทุ่มหนึ่งจะม่วน
ไปเมื่อนอนอยู่พุ่นแหละเมื่อเด่นมันจะมีหมู่เบาคันอยู่นี่ก็เหงา
อยู่นี่จะคุยตะหองม่วนอึดอัดมาอยู่ผมจังโลงธรรมชาติดี
อืมบ่ม่วน เจอกันคลิปหน้ามื้อนี้รู้สึกว่าบ่หนาวปานใดเลย น้องอันนะสบายดี
สบายดี
บ่ออกไปอีกบ่มื้อนี้
ว่าเนี่ยอยู่บ้านพอได้ถ่ายคลิปนี่แหละ
ค่ะ อ๋อถ่ายคลิปอันนั้นเนาะ
ออกมื้อหน้า
ออกมื้อหน้า
เกี่ยวเขา อยากออก
ใกล้สิแล้วแล้วว่ายังประมาณจักมื้อ
โอ้ยเขาประตะแตะเขาได้
โอ้ยข่อยว่า ต้องเจ้ายังงามกว่าเขาลำข่อยอยู่ดอก
ใครคนให้หนึ่งถามมีว่าถามผู้เดียวสิ เรื่องนี่คือ
ไปทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย